มาพูดถึงเรื่องของดอกค่ะ ออกดอกแทบทุกต้นที่เราเห็นนะคะ เพราะว่าถังทองรุ่นนี้อายุเยอะมากๆนะคะ อย่างที่นกบอกไป 30-40 ปีขึ้นไปแล้วค่ะ ซึ่งการให้ดอกของถังทองเขาสามารถออกดอกได้ตั้งแต่อายุ 20-25 ปีค่ะ นี่ดอกจริงๆของถังทองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆที่เราเลี้ยงที่บ้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลี้ยงยังไงก็ไม่ออกดอกนะคะ เพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงค่ะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆดอกก็ค่อนข้างสวยค่ะ ดอกจะคล้ายๆกับพาโรเดียนะคะ คล้ายๆกับ กลีบมะเฟืองนะคะ แต่นี่คือดอกถังทองให้ดอกสีเหลืองค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับถังทองส่วนตัวนกคิดว่าจริงๆไม่ต้องเลี้ยงให้เห็นดอก แค่รูปทรงของเขาก็สวยแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่เราจะเห็นดอกไม่ง่ายเลยนะคะ วันนี้นกก็ได้มีโอกาสเก็บภาพเก็บคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ว่าโซนนี้ถ้าเพื่อนๆมาต้องมาช่วงที่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่แดดร้อนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงเช้าๆก็เดินได้สบายค่ะ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนไม่แนะนำให้มาในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆนะคะ การขยายพันธุ์ถังทอง ส่วนมากเราจะนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ เพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ หน่อเนี่ยกว่าจะออกก็ต้องใช้เวลานานมากนะคะ นานกว่าออกดอกอีกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาออกหน่อก็ไม่นิยมเด็ดหน่อมาชำค่ะ นิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดมากกว่า การที่ต้นไหนมีหน่อ ก็จะแสดงได้ว่าต้นนั้นมีอายุมาก ส่วนมากคนเลี้ยงก็จะเลี้ยงไว้ดูนะคะ เลี้ยงไว้เป็นไม้สะสม เป็นไม้คอลเลกชันนะคะ เมื่อดอกที่บานเหี่ยวแห้งลงไป ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำๆน้ำตาลน้ำตาลที่เพื่อนๆเห็นรอบๆนั่นแหละค่ะ นั่นคือดอกที่แห้งแล้วนะคะ ข้างในจะมีเมล็ดอยู่นะคะ ถ้าบ้านใครมีถังทองที่ดอกแห้งแล้วก็สามารถนำเมล็ดเนี่ยไปเพาะได้นะคะ ถ้าจะหาแคคตัสเพื่อจัดสวนกลางแจ้งหรือว่าสวนในบ้านเนี่ย ถังทองแคคตัสก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขาดไม่ได้ในการจัดสวนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับถังทองแคคตัสไม้ยอดนิยมตลอดกาลและก็อมตะนะคะ วันนี้นกก็ได้มีโอกาสเก็บภาพรูปสวยๆเกี่ยวกับดอกของถังทอง แล้วก็ต้นถังทองที่ให้หน่อ แล้วก็การจัดสวนกลางแจ้งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ